คุณเกิดปีวอกหรือปีนักษัตรลิงใช่ไหม คนปีนี้เปรียบเสมือนนักแก้ปัญหาที่เชี่ยวชาญ คุณเป็นคนที่เต็มไปด้วยไหวพริบ ความคล่องตัว และพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับความท้าทายอะไร คุณมักจะหาทางออกได้เสมอ แต่รู้ไหม พลังที่แท้จริงของคุณคือการใช้ความฉลาดนี้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและสร้างความแตกต่าง ในด้านการงานคนปีวอกมักจะโดดเด่นด้วยความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหาที่ไม่เหมือนใคร คุณเหมาะกับงานที่ต้องการความรวดเร็วและการปรับตัว เช่น การตลาด การออกแบบ การเขียนโปรแกรม หรือการจัดการธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ลองใช้เวลา สิบ นาทีในแต่ละวัน เพื่อจดบันทึกไอเดียใหม่ๆ และทบทวนวิธีการปรับปรุงงาน จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง ในด้านความรัก คนปีวอกคือคนที่รักความสนุกสนานและการสร้างความสุขให้คนรอบข้าง คุณมักจะทำให้คู่รักหรือเพื่อนของคุณยิ้มได้เสมอ แต่บางครั้งคุณอาจต้องใส่ใจกับความจริงจังในความสัมพันธ์เพื่อสร้างความมั่นคง เคล็ดลับเสริมดวงความรัก ปลูกต้นไม้เล็กๆในบ้าน เช่น ต้นไม้มงคล หรือวางหินคริสตัลสีเหลืองในห้องนั่งเล่น จะช่วยเพิ่มพลังแห่งความสุขและความรักในความสัมพันธ์ของคุณ ในด้านการเงิน คนปีวอกมักมีสัญชาตญาณพิเศษในการหาโอกาสใหม่ๆ และรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ด้านสุขภาพ คุณเต็มไปด้วยพลังงาน แต่บางครั้งความเร่งรีบอาจทำให้คุณลืมดูแลตัวเอง จัดเวลาสำหรับกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ เช่น การทำสมาธิ ห้า นาที หรือเดินเล่นในสวน เพื่อเสริมพลังและลดความเครียด การเสริมดวงของคนปีวอกคือการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับปัญญา เช่น พระแม่สรัสวตี หรือพระพิฆเนศ สีที่ถูกโฉลกในปีนี้คือสีทอง สีเหลือง และสีเขียวสด ที่จะช่วยดึงดูดพลังแห่งความสำเร็จและความมั่นคงในชีวิต เพราะความฉลาดและความยืดหยุ่นในตัวคุณ คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในทุกด้าน